สวัสดีค่ะ อี พี สิบสาม แล้วนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีละกา วันดีวันเสียของท่านมีดังนี้ ก่อนที่จะทราบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ ค่ะ วันอาทิตย์เป็นวันดีเป็นวันมงคลสำหรับคนที่เกิดปีละกานะ เกี่ยวกับการเรียนการศึกษา นะคะ ครูบาอาจารย์ให้ความเอ็นดูรักใคร่ สำหรับคนเกิดปีละกาวันอาทิตย์นะคะ สำหรับคนที่เกิดปีละกาวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันไม่ดีเนาะ เขาบอกว่าวันไม่ดี หากกระทำการมงคลใดๆจะไม่บังเกิดผลสำเร็จ ดังนั้นวันนี้จึงไม่เหมาะสมกับการบนบานศาลกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันจันทร์นะคะ คนเกิดปีละกา วันจันทร์เป็นวันไม่ดี นะคะ ไม่ใช่ไม่ดี วันเขาอาจจะดีแต่เราดวงเราอ่ะมันไม่ค่อยดีถ้าเกิดวันจันทร์ เอ๊ะ ถ้าจะไปทำอะไรที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือว่าไปขอพรขออะไรเขาบอกว่าไม่ดี ต่อไปวันอังคารนะคะสำหรับคนที่เกิดปีละกา วันนี้เป็นวันดีนะ ถ้าเราจะเรียกคนมาลงทุนหุ้นส่วนร่วมงาน หรือว่าจะรับลูกน้องมาทำงาน ก็ให้เป็นวันอังคาร นัดคุยกันวันอังคารนะคะ ต่อไปวันพุธ วันนี้เป็นวันดีเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะ ท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรก็ให้ไปบนบานศาลกล่าว เกี่ยวกับสุขภาพก็จะได้ผลดีนะคะ วันพฤหัสบดี วันนี้ก็เป็นวันดีอีกอ่ะ เกี่ยวกับความรักครอบครัวคู่ครองบุตรหลานนะคะ วันนี้เป็นวันดี ต่อไปวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่มีคุณทางด้านโชคลาภการเงินการค้าขายลงทุนจะสำเร็จสมหวังนะคะ วันเสาร์ก็เป็นวันดีสำหรับคนเกิดปีละกานะคะ ให้ให้คุณกับการงานตำแหน่งเลื่อนขั้น เลื่อนขั้นชั้น ยศและจะสมหวัง ถ้าเราจะไปบนบานศาลกล่าวเรื่องเกี่ยวกับไปจะสอบ บรรจุหรืออะไรก็ให้เป็นวันเสาร์ไม่ได้สินะ ถ้าสอบบรรจุหรืออะไรนี่ มันก็ต้องเป็นวันธรรมดาเนาะ วันเสาร์เขาไม่นั่นกัน เอ แล้วทำไมมาเป็นวันเสาร์ล่ะ ก็วันเสาร์ไม่เขาบอกว่าด้านดี อ่ะงั้นเอาวันเสาร์ไปวันไปหาเจ้านายหาผู้ใหญ่ไปปรึกษาหรือครูที่ปรึกษา วันวันเสาร์แต่เรียนหรือว่าสอบนี่ก็ต้องเป็นวันธรรมดาแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ปีละกาจบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมีเกร็ดเล็กนิดๆหน่อยๆให้นะคะ มีคนบอกว่าเราเนี่ยบางทีเราคอมเมนต์ คอมเมนต์หลังหลังตาขวา นะคะ ท่านว่าจะมีคนนำลาภมาให้ คอมเมนต์หลังตาซ้ายจะมีผู้หญิงบ่นถึง เขม่นกึ่งกลางตา จะมีคนต้องการพบ เขม่นตาซ้ายเบื้องต่ำจะมีคนพูดให้ร้ายใส่ความ เขม่นจมูกเขม่นจมูกเป็นไงอ่ะมันตึ๊บตึ๊บตึ๊บเหรอจะถูกคนพาลหาเรื่องหาราวเขม่นหูขวาจะได้รับข่าวร้าย เขม่นหูซ้ายจะมีลาภภายในสามวันเจ็ดวันนะคะ วันนี้ก็เอาไปแค่นี้มากกว่านี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็จะไปปนกันตอนนี้ก็หมด อี พี สิบสาม แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน อี พี สิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ